พวกแกรู้จักคำว่าลุงป่องไหม <laughs> อะไรวะ ลุงป่องกับป้าท้องป่องอะรู้ป่ะว่าอะไรรู้ไหมครับ เห็นพวกลุงอ้วนๆที่เขาท้องป่องอะหรือป้าที่เขาท้องป่องอะ ถ้าเกิดเขายังไม่ลดน้ำหนักนะเขาจะมีโอกาสเป็นโรคท้องป่องเนี่ยเกิดจากการที่ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยคือไขมันเยอะก็คืออ้วนเว้ย และก็มีปัญหาเรื่องตับเพราะตับขับของเสียได้ไม่เต็มที่ของเสียมันก็เลยค้างอยู่ในร่างกายแล้วมันก็เลยไปค้างที่ท้องและท้องป่อง แล้วมันจะเกิดโรคต่างๆตับใช่ไหมพอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นโรคที่คนแก่ชอบเป็นเบาหวานพอเป็นเบาหวานนะก็จะเป็นความดันจะเป็นหัวใจ อะไรนะ อะไรนะเส้นเลือดหัวใจตีบเพราะว่าเลือดมันไหลได้ไม่เต็มที่เพราะอ้วน มันก็เลยจะเป็นโรคต่างๆเพราะงั้นอย่าอ้วนนะครับ ออกกำลังกายกินอาหารดีๆนะครับเดี๋ยวเป็นลุงป่อง